เตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องมาชมแนวทางนะครับหวยฮานอย2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวัน จันทร์นะครับที่ 1 เมษายน พศ 2567 กับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด2กับ4นะครับเพื่อความชัวร์3กับ2ก็จะมี 0 2 2 1 3 2 9 2สำหรับ4ก็จะมี 0 4 4 1 4 2 แล้วก็ 3 4 3 ตัวเด่นนะครับก็จะมี 3 4 2 นะครับ 7 5 2 1 9 4 0 6 2 แล้วก็ 5 5 2สำหรับเบิ้ลมี 2 2 4 4 5 แล้วก็ 6 กันให้ 4 คู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ